HondaZoomerX ปี 2026 กลายเป็นสกูตเตอร์ที่ถูกพูดถึงมากในเกาหลี เพราะรุ่นใหม่นี้ Honda ได้พัฒนาให้มีความเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้น ไม่ได้เป็นเพียงรถใช้งานทั่วไปอีกต่อไป ดีไซน์ภายนอกถูกปรับให้มีความดุดัน ทันสมัยและให้ความรู้สึกสตรีทมากขึ้นเหมาะกับผู้ขับขี่วัยรุ่น และคนทำงานรุ่นใหม่ที่ต้องการรถคู่ใจสำหรับการใช้งานในเมือง ตั้งแต่แรกเห็นจะสังเกตได้ว่าเส้นสายตัวรถมีความเฉียบคมขึ้นกว่าเดิม รายละเอียดเฟรมเปิดทรงเอกลักษณ์ของ ZoomerX ยังคงอยู่แต่ได้รับการเก็บงานให้ดูเนียนตาและพรีเมียมมากขึ้น ไฟหน้า LED แบบใหม่ถูกออกแบบให้มีทรงโฉบเฉี่ยว ให้อารมณ์แข็งแรงและทันสมัยส่วนแฟริงด้านข้างถูกปรับให้ดูแน่นขึ้น แต่ยังคงความคล่องตัวซึ่งเป็นจุดเด่นของโมเดลนี้ ความกระทัดรัดของตัวรถคือสิ่งที่หลายคนชื่นชอบ รุ่นปี 2026 ปรับโทนสีใหม่เป็นแบบทูโทนผสมผสานผิวด้านและผิวเงา ทำให้มีความโดดเด่นมากขึ้นเบาะนั่งถูกขยายให้กว้างขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความนั่งสบาย ด้านท้ายรถออกแบบไฟเลดเส้นใหม่ที่ดูเรียบแต่ล้ำยุคโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนล้อถูกทำลวดลายใหม่ให้ดูทันสมัยและช่วยให้รถยึดเกาะถนนได้ดีขึ้น แม้ ZoomerX จะยังคงเอกลักษณ์ความกวนๆและความสนุกในการขับขี่แต่รุ่นนี้ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าเดิมอย่างชัดเจน ทั้งวัสดุและความเรียบร้อยของงานประกอบ ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ Honda ยังคงใช้เครื่องยนต์พิกัด 110 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ได้รับการปรับจูนใหม่สำหรับปี 2026 ให้มีอัตราตอบสนองที่ดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น เหมาะกับการใช้งานบนท้องถนนในเมืองใหญ่ของเกาหลี การเร่งต้นลื่นไหลและตอบสนองทันใจ เหมาะสำหรับการเปลี่ยนเลนหรือขับในตรอกซอยเครื่องยนต์ใหม่ยังมาพร้อมระบบ ESP ปรับปรุงช่วยลดแรงสั่นลดเสียงและเพิ่มความทนทานในระยะยาว แม้ ZoomerX จะไม่ใช่รถสปอร์ตความเร็วสูงแต่ให้กำลังเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไป และการขึ้นทางลาดชันโดยไม่รู้สึกอืด การผสมผสานระหว่างพละกำลังและความประหยัดทำให้รุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมของวัยรุ่นและพนักงานออฟฟิศ อัตราประหยัดน้ำมันถือเป็นจุดแข็งที่ยังคงอยู่ Honda ปรับทั้งน้ำหนักตัวรถและการเซ็ตเครื่องให้ทำงานสอดคล้องกัน ทำให้ได้อัตราสิ้นเปลืองที่ดีขึ้น เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถใช้แบบประหยัดในชีวิตประจำวัน ระบบส่งกำลัง CVT ถูกปรับให้เปลี่ยนเกียร์ไหลลื่นกว่าเดิม นั่งสบายขึ้นแม้เจอรถติดหนักระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังเดี่ยวทำงานนุ่มนวล เก็บแรงสะเทือนได้ดีบนถนนที่ไม่เรียบ อีกทั้งระบบเบรกหน้าแบบดิสพร้อมเบรกหลังให้ความมั่นใจมากขึ้น บางรุ่นย่อยคาดว่าจะมาพร้อมระบบ ABS ที่ช่วยลดการลื่นไถลขณะเบรกกระทันหันหรือเจอพื้นถนนลื่น ส่วนฟีเจอร์อำนวยความสะดวกก็ได้รับการอัปเกรด มาตรวัดดิจิทัลแบบใหม่ให้ความคมชัดมากขึ้น แสดงความเร็วระดับน้ำมันเชื้อเพลิงระยะทางและไฟสถานะต่างๆ ได้อย่างชัดเจนพื้นที่เก็บของใต้เบาะเหมาะสำหรับของใช้จำเป็น แม้ไม่ได้ใหญ่ที่สุดในกลุ่มแต่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองได้ดี Honda ยังเตรียมอุปกรณ์เสริมให้เลือก เช่นแร็คหลังตะขอแขวนกระจกแต่งและเบาะดีไซน์พิเศษเพื่อให้ผู้ใช้ปรับแต่งรถตามไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ในส่วนของราคาคาดว่า Honda Zoomer X ปี 2026 จะเปิดตัวในเกาหลีที่ราคาประมาณ 2.5 ล้านถึง 3 ล้านวอนขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ราคาในระดับนี้ถือว่าสมเหตุสมผลมาก เพราะได้ทั้งดีไซน์ใหม่เครื่องยนต์ที่ปรับจูนให้ดีขึ้น และฟีเจอร์ทันสมัยซึ่งยังคงครองความเป็นสกูตเตอร์ที่เข้าถึงง่ายสำหรับคนรุ่นใหม่ สำหรับกำหนดการเปิดตัวคาดการณ์ว่า Honda จะเปิดตัว ZoomerX ปี 2026 ในช่วงกลางปี 2026 และเริ่มวางขายไม่นานหลังจากนั้น โดย Honda มักเปิดตัวโมเดลสกูตเตอร์ตามรอบที่ค่อนข้างชัดเจน และจากข้อมูลในหลายประเทศเอเชียที่เริ่มมีรถทดสอบวิ่งแล้วทำให้กำหนดการนี้มีความเป็นไปได้สูงเมื่อเปิดตัว เชื่อว่า ZoomerX จะเป็นตัวเลือกอันดับแรก ๆ ของคนที่ต้องการสกูตเตอร์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดดเด่นไม่ซ้ำใครเหมาะกับคนเมืองที่อยากได้รถที่ให้ทั้งความสนุกและความประหยัด สรุปแล้ว HondaZoomerX ปี 2026 คือการอัปเกรดที่ลงตัวในทุกด้าน ดีไซน์เฉียบคมขึ้นเครื่องยนต์ประหยัดและตอบสนองดี ราคาเข้าถึงง่ายและยังเก็บรายละเอียดที่ทำให้ ZoomerX ยังเป็นรถที่มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ หากคุณต้องการรถสกูตเตอร์ที่เท่ คล่องตัวและใช้งานง่ายในชีวิตประจำวันรุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองมากที่สุดของปี 2026